สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอมนะครับ จากช่อง Image Head Channel นะครับคราวนี้มาเป็นของชิ้นใหญ่กันบ้างนะครับ ก็เป็น Sanji Vinsmoke นะครับ ก็เป็นงานก๊อปเรซินนะครับ จากค่าย Dream Studio นะครับ ก็ที่เคยรีวิวซันโซโลไปนะครับ ที่เป็นงานก๊อปเรซินจีนนะครับ ก็มาอีกแล้วก๊อปเรซินจีนนะฮะ ก็อยากจะเพลาๆลงบ้างนะ แต่บอกเลยว่า wave นี้มันสวยมากนะฮะ ออกมา 3 ตัวนะครับ ก็มีโซโลมาก่อนนะครับ แล้วก็มีซันจิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกัปตันของเราก็คือมังกี้ดีลูฟี่นี่เอง ก็ pre ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีเหมือนกับโซโลที่เคยรีวิวกันไปนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าที่ รีวิวโลโลโนอาโซโลไปนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียว ถ้าไม่นับว่ามีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ซันจิเนี่ยก็มีความพิเศษขึ้นมาก็อาจจะเห็นว่ามีรีโมทนะครับ ก็ตรงฐานเอฟเฟกที่เป็นไฟเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดไฟได้นะฮะที่เขาบอกมา แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีฐานมาให้แล้วซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อฐานด้วย ก็อาจจะไม่ได้กดรีวิวให้ดูแต่อาจจะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ตอนหลังแล้วกันว่าเปิดไฟแล้วมันเป็นยังไงนะครับโอเคมาดูรอบๆกล่องเลยครับ ก็เป็นเหมือนงานก๊อปทั่วไปครับ เป็นกล่องกระดาษนะแล้วก็ทำด้านหน้าเป็นแบบเป็นใสๆนะครับ เพื่อให้เห็นตัวงานด้านในนะครับ ด้านหลังก็มีบอกแค่ว่ารายละเอียด ตรงมีตรงไหนบ้างแล้วมีตรงเป็นหน้าเป็นเน็กไทเป็นเอฟเฟกต์ที่ฐานนะครับ แล้วก็มือแบบนี้ ซึ่งงานตัวนี้ของค่ายดรีมอ่ะคือเขาทำฐานออกมาได้สวยมากๆนะครับ แต่ตัวเป็น diorama เป็นเอฟเฟกต์ออกมาหมดทุกตัวเลย ซึ่งไองานก๊อปจีนค่ายนะที่ทำอ่ะก็ทำฐานออกมาได้สวยอีกนะครับ ถือว่าคุ้มนะ เพราะส่วนมากงานสมัยก่อนที่เป็นงานเรซินจีนอ่ะมันจะทำฐานเป็นแค่กลมๆใช่ไหมเป็นแบบแบนๆไม่มีอะไรนะฮะแต่ตัวเนี้ยหลังๆเริ่มจะทำเป็น diorama นะเริ่มมีเอฟเฟกต์มาให้นะครับโอเคตรงนี้มันเขียนว่าเป็นสเกล1:5นะครับข้างบน โอเคเดี๋ยวเราลองมา unbox กันเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ย ซึ่งผมเป็นคนอ่านภาษาญี่ปุ่นออก นะครับ มันเขียนว่าโลโลโนอาโซโลนะครับ มันไม่ได้เขียนว่าซันจิ มันเขียนว่าโลโลอาโซโลนะ ซึ่งไม่ใช่นะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยมันเขียนว่าวินสโมกซันจิ ด้านเนี้ยเขียนถูก ตรงนี้เขียนถูกว่าวินสโมกซันจินะครับ ซึ่งญี่ปุ่นก็ถูกภาษาอังกฤษก็ถูก แต่ข้างบนเขียนโซโลเฉยเลย เดี๋ยวเรามาลองดูว่าตอนที่ลูฟี่มาส่งจะเป็นเขียนว่าโซโลหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยครับ ก็ unbox ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีถาดใสนะครับ ประกบหน้าประกบหลังเหมือนกับ packaging ของงานก๊อปจีนทั่วไปนะครับ จะเห็นด้านล่างว่ามีระบบไฟมาให้ด้วยนะ ก็จะน่าจะเดิน LED นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ก็ถือว่าพิเศษกว่าตัวอื่นแล้วกันนะครับ โอเค เรามาเปิดดูกันเลย ชึบ อุ้ย มีอะไรเนี่ย เหมือนในรูปมันจะถือเหมือนเป็นซิปโป้ยักษ์อะ แล้วก็ในซองก็มีเป็นบุหรี่มาให้อะไรเล็กนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นรีโมทนะครับ อ้าวมีฐานเนี่ยเหมือนมีฐานนะเมื่อกี้เหมือนกดติดที่ไฟ โอเคเราจะลอง ออกทั้งตัวเลยเพราะว่าคิดว่าอันเนี้ย มันจะเป็นผมคิดว่ามันเป็นทั้งส่วนเลยไม่ได้ประกอบแบบว่าครึ่งท่อนท่อนบนท่อนล่างเหมือนตอนที่เป็นโซโลนะครับ นี่นะครับ อ๋อน่าจะไม่ได้ใช้ ระบบถ่านครับเป็นระบบ เหมือนจะเป็น USB นะครับที่สามารถชาร์จได้เอ้ยเจ๋งเจ๋งเพราะว่าราคาเท่ากันกับโซโลนะตัวเนี้ย ตอนที่พีมานะครับ เป็นระบบ เหมือนเป็น power bank ด้วยเฮ้ยใช้ power bank ว่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
Okay.
นะครับ ถ้าอย่างนั้นอาจจะลองให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเปิดไฟแล้วมันเป็นยังไงเอาไว้ก่อนแล้วเรื่องเปิดไฟเรามาดูกันที่ตัว body มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เริ่มจากหน้าตาก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไปด้วยเพราะว่าก็เพิ่งจะหยิบมารีวิว อุ้ยแย่เลยอะเห็นนะตอนแรกเลยเห็นปะเป็นคราบกาวเลยที่ปากซันจินะครับ โคตรแย่เลยแม่ง <sighs> จนได้นะครับได้ตัวที่มีตำหนิมาก่อนเลยนะฮะ ขออนุญาตดูหน้าแป๊บนึงนะ หน้าโดยรวมทำออกมาได้ดีนะครับหน้าเหมือนมาก เหมือนเลยแหละสวยแต่ว่า ผมพลาดเองตัวนี้ที่มันเป็นคราบกาวนะครับเหมือนกาวใสๆอ่ะ เหมือนกาวยางกาวร้อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีเป็นตำหนิตรงผมนิดนึงเป็นรูนะครับก็อาจจะทำให้รายละเอียด แย่ลงไปนิดหน่อยนะฮะแต่ตรงนี้มัน เป็นมือที่คีบบุหรี่เดี๋ยวลองเอาบุหรี่มาหนีบไปก่อน เพราะมันเหมือนก้านไฟแช็กมากกว่าเอ้ยไม่ใช่ก้านไฟแช็กก้านไม้ขีดมากกว่า เห็นไหมอ่ะ ต้องโฟกัสดีๆมันจะเป็นเหมือนก้านไม้ขีดอะ ใช่ป่ะเล็กๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองคีบดู มันจะพอดีกับนิ้วไหมเอ่ยก็อย่าไปจับมันคืออยู่แล้วอยู่เลยนะฮะน่าจะเนี่ยคือร่วงได้ง่ายมากนะครับ มาดูที่ texture ของเสื้อผ้าทำออกมาได้โคตรดีบอกเลยถ้าเทียบกับเป็นงานจริงนะฮะ เนี่ยเห็นปะรายละเอียดเป็นไง ถ้าใครจำโซโลตัวเก่าได้อย่างนี้เลยนะงานแบบรอยผ้านะครับ texture รายละเอียดดีมากๆนะครับ ดู สูทของเขานะครับกางเกงเสื้อนะครับขาดำซันจิออกมาได้แบบว่าเจ๋งอะสวยมากเนคไทอะไรอย่างงี้ดีนะครับด้านหลัง เห็นไหมลายยับนะครับ ลายของเสื้อผ้าแล้วก็รอยยับทำออกมาได้ดีมากนะครับและหน้าทางจะตันนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักสเกล1:5นะฮะดูเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับฮอตทอยยัง1:6นะอันนี้1:5ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โอเคตรงนี้มีตำหนิอีกแล้วเห็นไหม เป็นขาวๆนะครับน่าจะเลอะอะไรมาสักอย่าง แล้วก็มือเนี่ยตรงมือเนี่ยจะเห็นรอยประกบของ PVC สักนิดหนึ่งเห็นไหมนิดเดียวนะครับ อาจจะเห็นบ้าง โอเค ดูรองเท้ากันก่อน รองเท้านะครับเป็นรองเท้าหนัง ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องอย่างเรื่องที่ตำหนินิดนึงก็คือเป็นรอยประกบของ PVC นั่นเองเห็นไหมตรงสันรองเท้าเนี่ย นะครับ ก็เป็นงานปลอมนะ เป็นงาน PVC ก็เลยประมาณนี้นะครับ มีรอยเชื่อมต่อของตัว PVC ตัวพลาสติกบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูกันทางด้านของเอฟเฟกต์นะฮะก็เป็นไฟ เป็นขาไฟเหมือนเป็นการใช้ท่านะครับท่าไม้ตายของเขาที่เป็นขาไฟนะฮะ ไอตัวไฟนะครับค่อนข้างที่จะเป็นวัสดุที่เหมือนจะโปร่งแสงนะครับ เป็น PVC ที่ออกจะมาใสๆขุ่นๆนิดนึงให้มันดูว่าเป็นประกายไฟ ซึ่งก็น่าจะเป็นการนำไฟหมายถึงว่านำไฟจาก LED ขึ้นมาได้ดีนะ คิดว่านะครับ เห็นไหมด้านรอบๆก็เป็นไฟออกมาหมดเลยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆเลย อาจจะมีรอยอะไรบ้างนิดหน่อยก็มันเป็นงาน PVC เนาะอันนี้ไอ้สกอตเทปมากเลยเนี่ย แกะออกไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็น พื้นนะครับ หรือว่าไดโอรามานั่นเอง ตัวไดโอรามานี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นก้อนหินนะครับ เหมือนยืนอยู่บนหินที่ กำลังจะแตกนะครับ เหมือนโดน แต่จริงๆมันเหมือนแบบเป็นการเบ่งพลังของซูเปอร์ไซย่าไปแล้วนะเหมือนแบบมีออร่า มีพลัง damage ออกมาทำให้หินเนี่ยเห็นไหมหินลอยขึ้นมาอะไรแบบนี้ ซึ่งไม่น่าจะใช่ไหมมันก็ไม่ได้กระทืบลงมาให้หินกระเด็นออกมาใช่ไหม นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปโลโก้ของโจรสลัดหมวกฟางนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของโจรสลัดหมวกฟาง แล้วตรงนี้ก็เหมือนเป็นถังเบียร์นะครับ ก็เหมือนกับตัวโซโลตัวเก่าเลย ค่ายดรีมก็จะเป็นแบบนี้สำหรับตัว wave พวกนี้นะฮะ ซึ่งแล้วก็มีตัวพิเศษก็จะเป็นชุดสีขาวนะครับ เป็นสูทสีขาวแทนนะฮะ ถ้าเป็นตัวพิเศษของค่ายดรีมนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตรงตัว body แล้วก็จะมีครับของแถมที่แถมมา มันเป็นเหมือนซิปโป้อะ เป็นเหมือนไฟแช็ก อันใหญ่ๆอะสีทอง แต่ไม่สามารถเปิดได้นะ เป็นอันนิ่งๆนะ เปิดไม่ได้ ก็ อันใหญ่อะ ดูดิ นะครับทำรายละเอียดออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เหมือนเป็นสีทองนะ ก็ในรูปแบบมันเหน็บไว้ตรงนี้ มันถือไว้ที่มือ สามารถง้างออกมาได้นิดหน่อยใช่ไหมโอเค แล้วก็ประมาณนี้เหน็บเหมือนเหน็บไว้อะ มันก็หนีบพอดีอะน่าจะอยู่นะครับ แต่เหมือนมันจะไม่ลงล็อกที่มือ เป็นการเหน็บไว้เฉยๆมากกว่านะครับ ซึ่งไม่รู้ผมว่าเหน็บไว้ทำไมไม่รู้ ยืนปกติเท่กว่าอีกนะ ลองดูอย่างนี้กันนะ ดูอย่างนี้ไหมโอเค นะครับ เรื่อง body เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ แล้วก็งดงามมากๆเลย ซึ่งลูกเล่นตัวนี้ก็จะต่างจากโซโลก็คือโซโลสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ เป็นหัวโพกผ้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นมีเอฟเฟกต์ไฟมาให้ เรามาดูกันทางด้านของเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับ ที่เป็น LED ก็ระบบเดินออกมาได้ค่อนข้างที่จะ มัวซัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยก็มีที่เสียบนะครับ เป็นแบบนี้กี่โวลต์เอ่ย แล้วก็ไม่ใช่คนเก่งเรื่องไฟฟ้าซะด้วยสิ โอเค เดี๋ยวลองเสียบดูแล้วกัน ซึ่ง power bank ไม่รู้เขามีไฟมาให้หรือเปล่านะ เสียบยังไงเอ่ย มันไม่ใช่เบ้าเนี่ย มันเป็นเบ้าเนี่ย อ๋อ นี่ไง
ต้องต่อ
นี่เลยครับ เป็นอะไร LED controller นะครับ ก็สามารถเสียบ5โวลต์นะฮะ ก็น่าจะเสียบกับตัวนี้ เห็นไหมพอดีแล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับตัว power bank นะครับ เพื่อให้เปิดไฟได้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวนี้ power bank มีไฟมาให้หรือเปล่า power bank กี่มิลลิแอมเอ่ย ไม่ได้ระบุนะครับ ไม่ได้ระบุอย่างนี้เอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับ <laughs> เสียบเข้าไป มีไฟให้นะครับ อาจจะมีอยู่ขีดเดียวนะ ไม่รู้หรือว่ามันจะเด้งขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเราชาร์จอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นมีที่ชาร์จมาให้ด้วย เป็นสาย USB สำหรับชาร์จ power bank นะครับ ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสั้นนะ ไม่ได้ยาวมาก โอเคโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง body กับเรื่องเอฟเฟกต์แล้วก็ diorama ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยและก็งดงามมากๆเลยนะครับ แต่ผมดีที่ว่าไอ้ระบบนี้มันเป็นระบบที่เป็นระบบชาร์จไฟนะครับ ไม่ใช่ระบบแบบเป็นถ่านนะ เหมือนถ่านกระดุมอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะทอยยังเป็นถ่านกระดุมนะเป็นอะไรอันนี้แต่อันนี้เป็นระบบ LED ที่เดินมาให้แล้วก็สามารถชาร์จไฟเข้าได้เลยนะครับ เรามาดูรีโมทนะครับ มีอะไรบ้าง ก็น่าจะมีหลักๆเป็นสวิตช์ power เปิดปิดนะครับ แล้วก็อะไรโหมดบวกลบ นี่นะ speed control อะไรเกี่ยวเลยเหรอ แล้วไฟไอ้พวกเนี้ยกดแล้วเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันอาจจะไปใช้กับระบบอื่นได้ที่เป็นไฟราง LED ที่เขาเดินตามตู้โชว์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันมีไฟแค่ไหน น่าจะปรับได้แค่เปิดกับปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ลองดูก่อนว่าถ่านมันมีถ่านมาให้ไหม เห็นไหมมันมีไฟสีแดง เห็นไหมครับ ก็คือมีถ่านมาให้เรา ทีนี้เราลองดูว่าดับไปแล้ว ไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่า นะฮะ เราลองกดแล้วกดยังไงเอ่ย เราต้องยิงกับอะไรอ่ะ มันไม่ติดนะครับเนี่ย ผมกดแล้วนะครับ ยิงกับ power bank ไม่ใช่ ยิงกับอะไร ยิงกับอะไรอ่ะ เนี่ย ตรงไหนเอ่ย ถึงจะรับเซ็นเซอร์ได้ ผมกดหลายที่แล้วนะครับ ลองด้านหลังบ้างสิ ไม่ติดเลยอ่ะ มันไม่ติดเลยนะครับ ลองตัวอื่นไหม โหมด หรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม เดี๋ยวลองกดทุกปุ่มเลยนะ ซึ่งมันไม่ติดเลยนะครับ พังหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าไฟตัวนี้มันไม่มี เดี๋ยวเราจะลองเสียบกับตัวแท่นชาร์จเลยนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆหยิบลงมาวางกับพื้นนะครับ เป็นพื้นห้องนอนเองนะฮะ ก็เนื่องจากว่าไอ้ตัว power bank นั้นนะมันไฟมันไม่พอนะครับ ต้องใช้เวลาชาร์จ ผมก็เลยย้ายปลั๊กตรงนั้นนะมาเสียบกับปลั๊กผมนะครับ เป็นปลั๊กพ่วงก็คือมันจะใช้ปลั๊กไอ้นี่เป็น USB นะครับ สามารถเสียบได้เลย แม่ไฟติดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดกันนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตในเรื่องภาพลักษณ์ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามาดูที่รีโมทนะครับ ก็มี power เราลองกดดู นะครับ ไฟติดแล้ว เห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองปิดไฟนิดนึงนะครับ ลองดีไฟก่อน ปิดเลยได้ไหมมันก็ไม่มืดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่ามีอะไรอีกนะฮะ ก็กดที่โหมดนะครับ ก็ยังไม่มีอะไร เนี่ย กดหลายๆทีมันกระพริบได้ด้วยนะ กดโหมด เห็นไหม เดี๋ยวผมลองไปปิดไฟอีกนิดนึงดีกว่า นะครับก็ขออนุญาตปิดมันมืดเพื่อเพิ่ม ให้มันเห็นความชัดเจนของไฟแล้วกันนะฮะ แล้วก็มีนี่กด ซ้ายขวา speed เนี่ย speed กดลด speed มันก็จะช้าลงนะครับการกระพริบมันจะช้าลง นะครับกดบวกของเนี่ยบวก speed ตรงนี้บวก speed ความกระพริบมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ กดรัวๆเลย ก็จะกระพริบเร็วนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย color นะครับกด color มันก็เป็นสีแล้วที่สำคัญนะครับจุดเด่นคือข้างล่างตรงฐานมันมีไฟให้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆเลยใต้ฐานมันมีไฟสีเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะมีไฟออกมาด้วยสวยมากเลยนะครับ แล้วกด bright ตรงนี้คือ bright นะครับมันเขียนว่า bright เนี่ย ลบ bright ก็ลองกดดู ก็คือลดความสว่างนั่นเองนะครับคือบอกว่าเลยว่าลูกเล่นตัวนี้มันเยอะมากๆนะฮะสามารถเพิ่มและลดความสว่างของ ตัวไฟได้นะครับเนี่ยกดเพิ่มความสว่างนะครับ ก็ส่องสุดแล้วน่าจะได้ประมาณนี้แล้วไฟมันเหมือนแบบกระพริบกระพริบปะ แล้วก็มีกดตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสีนะครับว่ามีสีอะไรบ้างก็คือจะเป็นแดงเขียวม่วงชมพูฟ้าแล้วก็เหลืองนะครับผมจะลองกดสีแดงไล่ไปนะ กดสีแดงก็จะติดสีแดงเห็นไหมฮะแล้วก็กดสีเขียวสีเขียวก็จะติดเห็นไหม สุดยอด สีม่วงกลายเป็นสีม่วงอย่างเดียวนะครับสีเหลือง ครับก็จะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนตรงเอฟเฟกต์มันนำแสงให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้สีฟ้าสีฟ้าก็จะออกเขียวๆฟ้าๆหน่อยแล้วก็สุดท้ายสีชมพูสีชมพูก็จะออกเป็นเหมือนสีแดงเดี๋ยวผมลองกดสีแดงให้ดู นะอ๋อตรงฐาน กดสีชมพู กดสีแดง เห็นไหมครับอย่างนี้ก็แล้วกดมาที่สุดท้ายนั่นคือปุ่ม demo นะครับตรงกลางตรงนี้เอง นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะโชว์แบบไหน นะครับชอบแบบไหนก็ โชว์แบบนั้นเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายปุ่ม power กดปิด เป็นไงฮะค่อนข้างที่จะหรูสเมนแตนกันเลยนะครับสำหรับเจ้าซันจิตัวนี้นะครับถือว่าใครที่พีมาก็รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูภาพสวยๆหลายๆมุมแล้วก็ปิดคลิปกันเลยนะครับ นี่นะครับก็แก้ไขนะครับที่บอกว่าเป็น รอยกาวตรงหน้าตรงนี้ผมลืมไปว่ามัน มีควันนะครับที่พ่นมาจากหน้าซันจิออกมาจากปากซันจินั่นเองนะครับแล้วก็ไอเดือยตรงเนี้ย เนี่ย ที่เป็นรูอ่ะ มันเอาไว้เสียบ นั่นเองนี่มันจะมีเดือยของมันตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในเห็นไหมที่มีกาวตรงเนี้ยที่คือตอนแรกคือผมเพิ่งเห็นเศษไงเศษมันอยู่ใน เอาบุหรี่ร่วงมาแล้ว เนี่ยก็คือเอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปตรงนี้นั่นเองนะครับ จริงๆก็มันเป็นกาวแหละแต่เหมือนกาวมันหลุดนะก็เลยมาเป็นสภาพนี้นะ เนี่ยนะครับ พอเวลาออกมาก็จะเป็นรูปแบบที่เห็นอย่างนี้นั่นเองนะครับต้องขอโทษในตอนแรกด้วยที่ว่ารีวิวอย่างผิดพลาดนั่นเองนะครับ เท่เลยทีเดียวเชียว ครับก็เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับการรีวิวเจ้า Sanji Vinsmoke นะครับงานก๊อปเรซินจากค่าย Dream Studio นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้สวยมากๆนะครับถึงจะท่าทางการ action จะน้อยนะครับแต่ว่ามันเป็นท่ายืนนิ่งๆ แล้วก็ยืนกัน3คนนะแบบเป็น Monster Trio ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทำให้ออกมาแล้วแบบ มันเท่นะมันดูสวยนะครับถึงจะเป็นงานก๊อปก็เถอะแต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่นั้นก็ยังบอกนะครับว่าไม่ควรสนับสนุนสินค้าที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับก็แต่ว่าจริงๆงานสวยก็อาจจะมาซื้อมาเก็บเล่นนะครับซึ่งราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะและตัวนี้คือลูกเล่นพิเศษมากๆสำหรับงานก๊อปนะ ก็คือระบบไฟ LED ตัวนี้นั่นเองนะครับที่ทำให้ซันจิตัวนี้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับสำหรับการใส่ไฟเข้าไปในเอฟเฟกต์นะครับทำให้ดูมีมิติมีอะไรมากขึ้นในการโชว์นั่นเองนะครับแล้วก็การเดินระบบมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยมีรีโมทมาให้นะครับปรับเปลี่ยนนะฮะ ได้หลายรูปแบบเลยนะครับมีหลายระดับนะฮะในการเปลี่ยนแสงสีอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Sanji Vinsmoke งานก๊อปเรซินค่าย Dream Studio นั่นเองนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกด subscribe ให้กับช่อง Image Channel ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กับคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็ยังมีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image TH นั่นเองนะครับเข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเล่นของสะสมกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ